ก็นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้อยู่ผม Furora Erikusa นะครับ เอ่อ ตอนนี้ tf สอง เข้าสู่เทศกาลเอ่อ คริสต์มาสแล้วนะครับ คิดมาก เอ้ย คริสต์มาส เอ่อ มุกแม่งอย่างแป๊กเลย โอเค ก็คริสต์มาสนะฮะ เขาก็จะแจกของ เดี๋ยวอัปเดต คลิปอัปเดต เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปกันแล้วกันนะ อ่า เกี่ยวกับอัปเดตเนี่ย คริสต์มาสนี่จะเป็น เอ่อ อ่ะ มันจะเอาถุงเท้ามาให้เรา เราก็ไม่ต้องเกรงใจนะฮะ เปิดแม่งนะฮะ ปีนี้มันก็คงเหมือนปีก่อนๆละมั้งนะ ได้ gift ได้ name tag ได้ อ่า Tour of Duty นะ name tag สองอัน แล้วก็โอ้ กระเป๋า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยัง ยังไม่เต็มเลยเนี่ย แต่มันก็จะเต็มแล้ว โอเค เอามาก็ดี โอเค ได้เพิ่มอีกสองหน้า นะ name tag กับ description เอ้ย description tag เออ แล้วก็อีกอย่าง อีกอันคือ เอ่อ รอแป๊บนึง อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง อ่า ไม่สามารถเปิดได้นะ มันรู้สึกว่ามันต้องเปิดใน เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเปิดในเกมมั้ง ที่มีเซิร์ฟ เซิร์ฟที่มีคนอะ แล้วก็มีโหมดใหม่มาครับ ซึ่งเป็นโหมด เอ่อ เย็ดดิ เย็ดแม่ม โอ้โห โอ้ แม่เจ้า โอ้โห เคยเล่น ที เอฟ แบบนี้ครั้งแรกเลย